ตอนที่ 10 เรื่องของนพดล ในห้องสอบสวน บรรยากาศตึงเครียดลอยอบอวลในอากาศ แสงไฟสีขาวจากเพดานส่องลงมาอย่างสว่างจ้า แต่กลับให้ความรู้สึกเย็นชา โต๊ะเหล็กกลางห้อง วางอยู่เปล่าๆ มีเพียงแฟ้มเอกสารไม่กี่เล่ม วางอยู่บนผิวโลหะที่เย็นเยือก เหมือนอุณหภูมิในห้องที่ต่ำกว่าทุกวัน จ่าชำนาญนั่งอยู่ตรงมุมห้อง บันทึกคำให้การลงบนคอมพิวเตอร์อย่างเงียบเชียบ เสียงแป้นพิมพ์ดังเป็นจังหวะ ก้องในห้องที่ไร้เสียงพูดคุย หมวดศิระ นั่งอยู่ตรงข้ามกับศักดิ์ชัย ดวงตาคมของเขา จับจ้องชายผู้ถูกสอบปากคำขณะที่นักสืบปราณ ยืนพิงผนังห้องอยู่มุมหนึ่ง ท่าทางนิ่งเฉยตามแบบฉบับของเขา แต่สายตายังคงคมกริบ ราวกับรอคำตอบที่ซ่อนอยู่ในทุกอิริยาบถของศักดิ์ชัย ดร.ธันวา นั่งเงียบอยู่ข้างๆปราณ มือของเขาประสานกันไว้บนตัก แม้ใบหน้าจะสงบ แต่ภายในเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ อากาศในห้องหนักอึ้ง ทุกรายละเอียดในที่แห่งนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความกดดัน ห้องเล็กๆที่ไม่มีหน้าต่างทำให้คนข้างในรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกล่องเหล็ก ที่ไร้ทางออก หมวดศิระ นั่งอยู่ตรงข้ามกับศักดิ์ชัย ดวงตาคมของเขา จับจ้องชายผู้ถูกสอบปากคำขณะที่นักสืบปราณ ยืนพิงผนังห้องอยู่มุมหนึ่ง ท่าทางนิ่งเฉยตามแบบฉบับของเขา แต่สายตายังคงคมกริบ ราวกับรอคำตอบที่ซ่อนอยู่ในทุกอิริยาบถของศักดิ์ชัย ดร.ธันวา นั่งเงียบอยู่ข้างๆปราณ มือของเขาประสานกันไว้บนตัก แม้ใบหน้าจะสงบ แต่ภายในเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ อากาศในห้องหนักอึ้ง ทุกรายละเอียดในที่แห่งนี้ ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความกดดัน ห้องเล็กๆที่ไม่มีหน้าต่างทำให้คนข้างในรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกล่องเหล็ก ที่ไร้ทางออกธเนศไม่ใช่แค่ลูกค้าทั่วไป เขาเป็น VVIP คนที่มีอำนาจ เงิน และชื่อเสียง มันทำให้เขามีสิทธิพิเศษ นพดลเองก็รู้ดีว่า ถ้าเขาต้องการเอาตัวรอดในวงการนี้ เขาจะต้องรู้จักคนแบบธเนศให้ดี เพราะความสัมพันธ์กับคนที่มีอิทธิพลนั้น เป็นตั๋วไปสู่สิ่งที่มากกว่าแค่เงิน ศักดิ์ชัยพูดต่อ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความนิ่งและเยือกเย็น เขาเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ราวกับจะเพิ่มน้ำหนักกับสิ่งที่เขากำลังเล่า ในคลับของนพดล ไม่ใช่แค่ธเนศคนเดียวที่มาใช้บริการ ท่านประสงค์กับบอดี้การ์ดของเขา วิชัย ก็มาที่นั่นเป็นประจำ การนัดหมายของพวกเขา ไม่ใช่เรื่องเพลิดเพลิน แต่มันเกี่ยวกับธุรกิจที่อยู่ใต้โต๊ะ เงินไหลเข้ามาจากการขายบริการเด็กหนุ่มและสาวๆ ธเนศ พ่อของธันวา เป็นหนึ่งในคนที่ต้องการขยายอิทธิพลของตัวเองในเครือข่ายนี้ สสประสงค์ให้เงินกู้เขาหนึ่งก้อน และปัญหามันเกิดจากตรงนี้ ธุรกิจไม่เป็นไปตามแผน เงินที่ธเนศยืมมาจากเครือข่ายมืด ก็เริ่มทบต้นทบดอก และสิ่งที่เขาเดิมพันไป มันกลับมาเป็นภาระหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาเริ่มจะไม่มีเงินมาจ่ายคืน และนี่ คือจุดที่ธเนศเริ่มเข้าใจว่า ตัวเองตกหลุมพราง ปราณยังคงนิ่ง ไม่ได้พูดอะไร แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ศักดิ์ชัยที่ยังคงเล่าต่อ ท่านประสงค์ไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ใครเบี้ยวหนี้ง่ายๆ นพดลเป็นแค่คนกลาง แต่ตัวจริงคือพวกเขา เมื่อธเนศไม่มีเงินพอที่จะจ่ายคืน พวกมันก็เริ่มมองหาวิธีเอาคืน และนั่น คือที่มาของการเสนอข้อตกลงใหม่ ให้ธเนศขายลูกแลกกับดอกเบี้ย แต่เสี่ยประสงค์จะให้เงินส่วนต่างอีกก้อนสำหรับว่าที่พ่อตาธันวาเผลอขยับตัวอย่างหงุดหงิด ยิ่งได้ฟังยิ่งขยะแขยง ความกดดันในห้องสอบสวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เสียงของศักดิ์ชัยเริ่มหนักแน่นขึ้น ราวกับกำลังเล่าเรื่องราวที่ถูกซ่อนมานาน นั่นแหละ มันเริ่มจากตรงนี้ ศักดิ์ชัยเอ่ยเสียงเย็น ดวงตาของเขาจ้องตรงไปยังโต๊ะเหล็กตรงหน้า ก่อนจะเหลือบมองธันวาเล็กน้อย เหมือนจะกดน้ำหนักของคำพูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่นพดล กับสิงหา พี่ชายของนาย เขาสองคนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่นับถือกัน นพดลเคยช่วยเหลือสิงหา ในช่วงที่ยังลำบากในวงการนี้ ความสัมพันธ์มันลึกเกินกว่าที่ใครจะรู้ธันวากัดฟันแน่น ความทรงจำของพี่ชายที่ค่อยๆผุดขึ้นในหัวของเขาทำให้เขาไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนพดลดันเอาเรื่องนี้ไปปูดกับสิงหาก่อนที่จะถึงเวลา เขารู้ว่าสิงหาคงไม่ปล่อยให้นายโดนขายไปให้พวกมันแน่ แต่การบอกเรื่องนี้ก่อนเวลา กลายเป็นจุดที่ทำให้แผนทั้งหมดพังทลาย สิงหาเข้ามายุ่งทำให้ทุกอย่างล่มลงโดยที่ธเนศไม่สามารถคุมเกมได้อีกต่อไป พ่อของนายตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกอื่น และนั่นแหละ นพดลทุ่งตายเพราะปากของเขา และสิงหาก็พยายามปกป้องนายอย่างสุดชีวิต ความเงียบครอบงำห้องสอบสวน จ่าชำนาญหยุดพิมพ์ชั่วคราวเหมือนจะซึมซับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ธันวานั่งนิ่ง ความรู้สึกเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาราวกับระเบิดที่เพิ่งลง อย่าเพิ่งร้องไห้นะ <laughs> ศักดิ์ชัยยกยิ้มมุมปาก น้ำเสียงเย็นชาและดูสะใจในความสับสนของธันวา ที่เพิ่งได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เพราะมีพีคกว่านี้อีก เขากล่าวช้าๆ ราวกับกำลังปั่นหัวผู้ฟังให้จมลึกลงไปในความลึกลับมากขึ้น ธันวานั่งนิ่ง สายตายังเบิกกว้างด้วยความตกจระ หัวใจของเขาเต้นระรัว ขณะที่ความรู้สึกปวดร้าวจากความจริงที่เพิ่งเปิดเผยยังไม่ทันจางหาย ศักดิ์ชัยยิ้มบาง ก่อนจะเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เขามองธันวาด้วยแววตาท้าทาย เดสิ ใครเป็นคนฆ่านพดล คำถามนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางหัวใจของธันวา ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วห้องสอบสวน ความคิดของธันวาเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้ยังไง มันเหมือนการถูกผลักลงสู่หลุมลึกที่ไร้ทางออก คำถามของศักดิ์ชัยทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังถล่มลงมาใส่ตัว ใคร ธันวาเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่า ศักดิ์ชัยยิ้มเย็นชาแล้วเอ่ยคำว่า ทะ เนตร เอาจริงๆ กูคิดว่านพดลเป็นคนที่เทาๆนะ ในเรื่องนี้ ศักดิ์ชัยพูดพลางหยุดเล็กน้อย รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา คำพูดของศักดิ์ชัยคล้ายเป็นประโยคที่เปิดด้านไปสู่เรื่องราวอีกด้านหนึ่ง ด้านที่ทำให้เห็นว่านพดลไม่ใช่เพียงแค่คนกลางธรรมดาในวงการมืด แต่เป็นคนที่เลือกเส้นทางของตัวเองมาตั้งแต่ต้น และเส้นทางนั้นนำพาเขามาพัวพันกับความซับซ้อนของอำนาจ เงินและความสัมพันธ์ที่เปราะบาง นพดลไม่ได้เริ่มต้นชีวิตในโลกใต้ดินแบบนักเลงใหญ่เหมือนที่ใครคิด เขาเป็นคนธรรมดา เกิดมาในครอบครัวที่ลำบาก แต่เขาไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ด้วยความเฉลียวฉลาดและเสน่ห์ส่วนตัว เขาใช้ชีวิตอยู่ในมุมอับของสังคม เรียนรู้วิธีการจัดการกับผู้คน เส้นทางสู่การเป็นนักเลงของนพดล เริ่มต้นจากการเป็นเด็กส่งของในคลับเล็กๆ ของนักเลงรุ่นใหญ่ เขาเรียนรู้กฎของวงการจากข้างใน นำพาตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็นคนที่น่าเกรงขามในวงการ ด้วยวิธีที่เขาจัดการกับทั้งเพื่อนและศัตรูอย่างชาญฉลาด แต่เขาไม่เคยลงมือฆ่าหรือใช้ความรุนแรงจนเกินไป นพดลเป็นคนที่เชื่อว่า การใช้อำนาจในการจัดการคน ไม่ใช่ใช้กำปั้นหรือปืน สิงหา มาเจอนพดลในวันที่น้องชายต่างพ่อ ศักดิ์ชัยเน้นเสียงคำว่าต่างพ่ออย่างชัดเจน น้ำเสียงของเขาแฝงไหมหนะลึกซึ้งทำให้ทุกคนในห้องจับจ้องไปที่เขาอย่างตั้งใจ วันนั้น สิงหาต้องการเงิน เงินที่เขาไม่สามารถหาได้จากที่ไหนง่ายและเร็ว เขาไม่สนใจว่าจะต้องทำอะไร ขอแค่ได้ช่วยเหลือมึง ศักดิ์ชัยชุดดวงตาที่ยังคงฉายแววลึกซึ้งบอกว่า วันนั้นสิงหาเดินเข้ามาหานพดลเพราะตัวธันวาแถแถน้องผมต้องมอบตัวเข้ามอวันจันทร์ นั่นคือคำพูดที่สิงหาพูดกับนพดลในวันนั้น ศักดิ์ชัยเล่าต่อ ราวกับกำลังปล่อยความจริงที่ถูกเก็บงำไว้นาน ศักดิ์ชัยมองธันวา สายตาเย็นชาแต่ก็เต็มไปด้วยความจริงจัง นั่นแหละ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างสิงหากับนพดล เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นลูกน้อง หรือเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ เขาทำอะไรธันวาถามเสียงแผ่วหัวใจหนักอึ้งเหมือนก้อนหินที่ถ่วงลงไปในทะเลลึก ทำอะไร ศักดิ์ชัยยิ้มเย้ยใบหน้าของเขาเผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความขมขื่น ราวกับกำลังเยาะเย้ยทั้งโชคชะตาของสิงหา และโชคชะตาของตัวเองทำทุก
ทำทุกอย่างที่เสี่ยงตายและผิดกฎหมาย ศักดิ์ชัยเยือกเย็นมันเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจของธันวา สิงหาทำทุกอย่าง ทั้งสิ่งที่เขาไม่ควรทำ สิ่งที่ทำให้เขาเสียเกียรติ เสียศักดิ์ศรี ทุกสิ่งที่ทำให้เขาต้องแบกรับความเสี่ยงถึงชีวิต แต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ธันวาไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นด้านนั้นของพี่ชายเลย สิงหาคือคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความอันตรายเพื่อคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่เขารัก ศักดิ์ชัยมองหน้าธันวาแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง แต่เต็มไปด้วยความขมขื่น สิงหายอมทำทุกอย่าง ตั้งแต่การลักลอบขนของผิดกฎหมาย การเป็นคนกลางในธุรกิจมืด และเขายังเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อันตรายกว่านั้นอีก นั่นคือการเอาชีวิตไปเสี่ยงในเส้นทางที่ไม่มีใครหนีรอดได้ นพดลพยายามปกป้องเขา แต่โลกนี้มันไม่ได้ใจดีกับใครที่ใจอ่อน ธันวารู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกดึงลงไปสู่ความมืดมิด ยิ่งได้ยินคำพูดเหล่านั้น หัวใจเขายิ่งเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงๆ สิงหาไม่เคยบอกเขา ไม่เคยให้เขารู้ว่าเบื้องหลังการทำงานหนักทั้งหมด มันไม่ได้มาจากความตั้งใจที่จะเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น แต่มันคือการต่อสู้กับโชคชะตาที่บีบให้เขาต้องทำสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าทำ เขาทำเพื่อมึง ศักดิ์ชัยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่น้ำหนักของคำพูดนั้นกลับหนักอึ้ง สิงหาทำทุกอย่างเพื่อให้นายมีชีวิตที่ดีขึ้น ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องนาย แต่สุดท้ายแล้วมันก็พาเขาไปสู่ทางที่ไม่มีวันหวนกลับมา ความสลดในโชคชะตาของสิงหาเกาะกุมจิตใจของธันวา พี่ชายที่เคยเป็นทุกอย่างให้กับเขา ยอมทำทุกสิ่ง แม้กระทั่งยอมทิ้งความถูกต้องและความปลอดภัยของตัวเอง เพื่อแลกกับอนาคตของน้องชาย ธันวาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจเขาแตกสลาย เพราะรู้แล้วว่าเบื้องหลังการเสียสละนั้นคืออะไร